望你余生涉水而去的孤独。
เจ้าเพิ่งคิดออกมาใหม่เหรอ
ให้เจ้าใส่เจ้าก็ใส่สิพูดมากขนาดนั้นไปทำไม ท่านอ๋องบอกว่าหากเจ้าชักช้าชักช้าหนึ่งเค่อฆ่าเฉลย10 คน
เจ้ากล้าเหรอ
หาก3 เค่อยังไม่ถึงประตูเมืองที่ใต้ ให้สังหารเฉลยศึกทั้งหมด
ท่านอา ดูดวงอาทิตย์สิจะต้องหัวอยู่แล้ว ท่านกำลังรอคนหรือโยกย้ายฐานกันแน่
โอ้ โอ้ งดงาม งดงามกว่าเมื่อวาน
ท่านจะส่งตัวข้าให้เขาเหรอ
จะเป็นไปได้ยังไง เจ้าก็เฉลยศึกเหล่านั้น ล้วนเป็นคนของข้า ข้าก็แค่จะให้ พวกเขาได้เห็น เพื่อป้องกันไม่ให้บางคนเกิดความคิดที่ไม่ควรขึ้นมา ข้ารู้เจ้ามีนิสัยพยศ แต่วันนี้เจ้าควรจะเชื่อฟังข้าดีที่สุด ไม่ฉะนั้นเมื่อใดที่เกิดสงครามผู้ที่จะรับเคราะห์ก่อนก็คือเฉลยศึกและชาวเจียมานเหล่านั้น มา ติดตามข้าลงไป
เมืองหลันจือ
ท่านอา คนที่ทัพซ้ายเราตามหาคือฟางไห่ซื่อศัตรูที่สังหารท่านอ๋องผู้เฒ่า หากท่านคิดว่าหาสตรีออกมาสักคนก็จบเรื่องได้อย่างนั้นเหรอ เกรงว่าทำให้ท่านผิดหวังแล้ว
ข้าบอกแล้วว่าข้าไม่รู้จักฟางไห่ซื่อหยวนไห่ซื่ออะไรนั่น แต่หากคนที่เจ้าตามหาคือคนที่ประลองกับข้าแล้วชนะอย่างงดงาม ดังนั้นข้าก็นำตัวนางมาถึงเบื้องหน้าเจ้าแล้ว นี่ก็คือคนโปรดคนใหม่ของข้า มาทีตี้มาให้โจอ๋องได้ดูเจ้าหน่อย ข่าวแพร่ไปถึงเจ้าเร็วถึงเพียงนี้ ข้าเชื่อว่าเมืองจือหลันต้องมีคนของเจ้าแน่ๆ หากเจ้าไม่เชื่อ ก็เรียกเขาออกมาให้ทำการแยกแยะอย่างละเอียด ว่านี่คือคนที่ข้าประลองด้วยในวันนั้นใช่หรือไม่
ข้ากลับอยากรู้เสียจริง ว่าสตรีนางนี้หน้าตาเป็นยังไงถึงทำให้ท่านอายิ้มหน้าบานได้ถึงเพียงนี้
ตัวรั่ว
เจ้า ออกมา